สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนั้นมาทำความรู้จักกับประเทศสาธารณรัฐนะคะ แห่งสหภาพเมียนมานะคะ คุณครูขออนุญาตเรียกประเทศเมียนมานะคะ และวันนี้ก็ยังคงอยู่กับคุณครูพรพิมลจันบัวเช่นเดิมค่ะ เรามาทำความรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือ 1. อธิบายลักษณะของภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2. จำแนกลักษณะของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบัน 3. มีความสนใจศึกษาลักษณะของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบัน นักเรียนเห็นแผนที่ไหมคะ แผนที่ที่นักเรียนเห็นนักเรียนจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งจำได้ไหมคะว่าคือแผนที่ของอะไร นั่นก็คือแผนที่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แต่ ในแผนที่ของเรามีแค่10ประเทศ ประเทศไหนที่หายไปคะ ประเทศไหนคะลูก นั่นก็คือประเทศดิมอร์เลสเตนั่นเองค่ะ ตัวการ์ตูนผู้ชาย ตัวการ์ตูนผู้หญิงแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายของประเทศไหน ในมือถือธงของชาติไหนนะคะ นักเรียนคุ้นๆธงชาติแล้วก็เครื่องแต่งกายไหมคะ นั่นก็คือธงชาติแล้วก็เครื่องแต่งกายของ ประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนนั้นไปทำความรู้จักกับประเทศเมียนมาให้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งที่ตั้ง เศรษฐกิจ สังคม การเมืองการปกครอง รวมไปถึงพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ มาเลยอย่างแรกนะคะ ก็คือตำแหน่งที่ตั้งนะคะของประเทศเมียนมานะคะ ประเทศเมียนมานะคะ มีตำแหน่งที่ตั้งทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ติดกับประเทศอินเดียแล้วก็บังกลาเทศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับประเทศจีนแล้วก็ทิเบต ทิศตะวันออกนะคะ ติดกับประเทศลาวและทิศใต้นะคะ ติดกับประเทศไทยนั่นเองค่ะ พื้นที่นะคะของประเทศเมียนมานะคะ มีอาณาเขตถึง 676,577 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ภูมิประเทศของประเทศเมียนมานะคะ จะประกอบไปด้วยภูเขาแล้วก็ที่ราบนะคะ มีแม่น้ำสำคัญนะคะ คือแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสะโตง แล้วก็แม่น้ำสารวินค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ เศรษฐกิจของเมียนมานะคะ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเลยนะคะ โดยเฉพาะในเขตดินแดน ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะคะ อิระวดี แม่น้ำสะโตงเนี่ย พืชทางเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยก็คือข้าว ปอ แล้วก็อ้อยค่ะ ทางตอนเหนือของประเทศนะคะยังมีไม้สักนะคะ ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจสำคัญนะคะที่ส่งออกไปขายนะคะ นอกจากนี้นะคะเมียนมาก็ยังมีความอุดมไปด้วยทรัพยากรที่มีคุณค่าต่างๆ เช่น ดีบุกอัญมณีนะคะ รวมไปถึงแหล่งพลังงาน เช่น น้ำมันและก็แก๊สธรรมชาตินะคะ เศรษฐกิจของเมียนมาส่วนใหญ่นะคะ จะถูกผูกขาดโดยรัฐบาลนะคะ เอกชนจะได้รับการสัมปทานเพียงบางธุรกิจเท่านั้นนะคะ ต่อมาเรามาดูทางด้านสังคมบ้างนะคะ ประเทศเมียนมานะคะ เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ แต่ชาติพันธุ์พม่านะคะ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีชาติพันธุ์ต่างๆ เช่นไทยใหญ่ ฉาน มอญ ยะไข่ กะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งมีปัญหาทางด้านการปกครองเนี่ยที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ประชากรของประเทศเมียนมาส่วนใหญ่นะคะ จะนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็มีภาษาประจำชาติคือภาษาพม่านะคะ แล้วก็มีการใช้ภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ต่อมาเรามาดูการเมืองการปกครองบ้างนะคะ เมียนมานะคะได้รับเอกราชให้ปกครองตนเองจากอังกฤษนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2491 ปัจจุบันประเทศเมียนมานะคะ มีรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐนะคะ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ เมืองหลวงซึ่งเป็นศูนย์กลางก็คือกรุงเนปิดอว์นะคะ หรือมีการย้ายมาจากกรุงย่างกุ้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์กันบ้างนะคะ ดินแดนของประเทศพม่าเนี่ยในปัจจุบันก็เคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรศรีเกษตร แล้วก็อาณาจักรพุกามนะคะ ซึ่งมีกษัตริย์ที่เคยยิ่งใหญ่ก็คือพระเจ้าอนิรุทธหรือพระเจ้าอโนรธานะคะ ภายหลังรัชกาลของพระเจ้าอนิรุทธเนี่ยอาณาจักรพุกามเกิดการแตกแยกทำให้ดินแดนบางส่วนเนี่ยถูกปกครองโดยพวกชาวไทยใหญ่นะคะ แล้วก็มีพม่าบางกลุ่มเนี่ยมีการก่อตั้งอาณาจักรตองอูขึ้น แล้วก็มีการขยายอาณานิคมเนี่ยลงมาทางตอนใต้นะคะทำให้พม่าเนี่ยต้องรบกับชาวมอญในที่สุดนะคะ ก็รบชนะชาวมอญจึงมีการย้ายเมืองหลวงนะคะ มาอยู่ที่กรุงหงสาวดี แล้วก็มีกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงก็คือพระเจ้าบุเรงนองนั่นเองค่ะ เมียนมาเนี่ยมีอิทธิพลนะคะ เหนืออาณาจักรใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอยุธยาล้านนา รวมไปถึงหลวงพระบางนะคะ แต่เมื่อสิ้นรัชกาลของพระเจ้าบุเรงนองนะคะ อาณาจักรพุกามก็เกิดการแตกแยกค่ะ ต่อมานะคะ เมียนมาได้มีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตก โดยเฉพาะชาติอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นชาติที่มีอิทธิพลมากในยุคนั้นเลยนะคะ แต่ความสัมพันธ์ด้านการค้าขายระหว่างเมียนมากับอังกฤษนั้นก็มีความขัดแย้งนะคะ จนก่อให้เกิดสงครามหลายครั้ง และเมียนมานะคะก็เป็นฝ่ายแพ้ อังกฤษก็เลยมีการปกครองนะคะในฐานะมณฑลหนึ่งของอินเดีย ยุคนี้อังกฤษถือว่ามีการพัฒนาเมียนมาให้ทันสมัยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการค้าขายระหว่างประเทศ มีการนำเข้าและก็ส่งออก สินค้าไปยังยุโรปด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ อังกฤษเนี่ยก็ยังมีการเผยแผ่วัฒนธรรมของตนเองเนี่ยเข้ามาในสังคมของเมียนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ศาสนาคริสต์รวมไปถึงอาหารของชาวตะวันตกด้วยทำให้ชาวพม่าเนี่ยไม่พอใจอังกฤษนะคะ ที่เข้ามาปกครองเพื่อที่จะ กอบโกยผลประโยชน์นะคะ จึงก่อให้เกิด การจัดตั้งกลุ่มชาตินิยมขึ้นมานะคะ โดยมีผู้นำนะคะสำคัญก็คือนายพลอูอองซานแล้วก็นายอูนุนะคะ ที่ต่อต้านอังกฤษแล้วก็มีการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษนะคะ อังกฤษก็เลยยอมให้เอกราชแก่พม่าเมื่อวันที่ 4 มกราคมนะคะ พ.ศ. 2491 นั่นเองค่ะ ภายหลังจากการได้รับเอกราชนะคะ ก็เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้นำนะคะทำให้ทหารก้าวขึ้นมามีอำนาจ แล้วก็เริ่มการ ปฏิวัตินะคะ การรัฐประหาร แล้วก็มีการปกครองประเทศในรูปแบบสังคมนิยม ด้วยอำนาจเผด็จการนะคะ ภายใต้คณะกรรมการรักษากฎระเบียบ และความเรียบร้อยแห่งรัฐ หรือที่เรียกว่าสล็อตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มนักศึกษาและปัญญาชนชาวพม่าเนี่ย เริ่มมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการเรียกร้องให้มีการพัฒนาประเทศนะคะ ตามแนวทางประชาธิปไตยโดยกดดันนะคะ ให้รัฐบาลนั้นให้มีการเลือกตั้ง แต่เมื่อ พรรคสันนิบาตชาตินะคะ ได้รับประชาธิปไตยได้รับการเลือกตั้งนะคะ รัฐบาลกลับไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง รวมถึงยังมีการกักตัวนางองซานซูจีหัวหน้าพรรคนะคะ เพื่อไม่ให้เคลื่อนไหวทางการเมือง แม้ว่านานาชาติเนี่ยจะเรียกร้องให้ปล่อยตัวนางองซานซูจีนะคะ แต่ว่า ก็ยัง ไม่เป็นผลนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็น ปัญหาทางการเมืองภายในเมียนมานะคะ ต่อมาได้มีการจัดการเลือกตั้งอีกครั้งนะคะ ในรอบ 20 ปีเลยนะคะ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ 2553 แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทหารอยู่ดีนะคะ ปัจจุบันนะคะ เมียนมานะคะ เป็นสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนั่นเองค่ะ โดยมีการเข้าร่วมเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะคะ นักเรียนคะ เมื่อกี้นะคะ คุณครูก็พูดถึงเรื่องตำแหน่งที่ตั้งเศรษฐกิจสังคม แล้วก็การปกครอง ของเมียนมาไปแล้ว รวมไปถึงการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะ จำได้เลยเนาะ และทีนี้นักเรียนเอามาเขียนลงในใบงานนะคะ ใบงานของประเทศเมียนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้ง เศรษฐกิจสังคม แล้วก็การเมืองการปกครอง คุณครูหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจเกี่ยวกับประเทศพม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนนั้นไปทำความรู้จักกับประเทศไหนรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ